สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาสรุปผลการชกมวยไทยเจ็ดสีนะครับประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับแล้วก็จะมีบรรยากาศการต่อรองของมวยวันนี้นะครับ คู่แรกนั้นฉลามเงินศิษย์ฉลามขาว ขึ้นมาออกอาวุธค่อนข้างดีนะครับไหลต่อไป ยี่สิบสาม สิบหนึ่ง ออกอาวุธฉลาดรวดเร็วหลักเหลี่ยมดีที่แรกราคาเบียดนะครับราคาเบียด แต่ว่ายกสามยกสองยกสามนี่โชว์ ทั้งลูกรุนแรงทั้งลูกเหลี่ยม ทั้งลูกสวยงามดีกว่าครบวงจร ครับเป็นต่ออยู่มันสามสิบสี่สิบหนึ่ง พอยกสี่ออกมาโชคพิชิตเดิน ขยันออกอาวุธราคาไหลลง แต่ว่าทางด้าน ฉลามเงินก็เป็นต่ออยู่นะครับ เป็นต่ออยู่ ยกที่ห้าออกมาเจ้าโชคพิชิตขยันเดิน แล้วก็พลิกแซงเข้าพ่ายไปนะครับ ใครที่เชื่อผมตามผมนะผมให้คู่นี้เป็นทีเด็ด ทีเด็ดคือให้ฉลามเงินเป็นทีเด็ดผมมองว่ามีโอกาสไหลต่อถึง สี่หนึ่งห้าหนึ่งนะครับเรทเปิดมาแค่สามสองเจ็ดสี่ ไหลต่อไปแปดหนึ่งสิบหนึ่งออกตัวบังทุนเรียบร้อย และมีบางคนออกตัวบังทุนแล้วภาวนาให้ น้ำเงินพลิกชนะด้วยจะได้เยอะกว่าเดิมแล้วก็พลิกจริงๆด้วยนะครับ มันมีเปิดมาแปดหนึ่งสิบหนึ่งยี่สิบหนึ่งสามสิบหนึ่งมี เข้าตัวถูกออกตัวบังทุนคู่นี้สบายนะครับ ผมแนะทีมงานเข้าไปทางด้านฉลามเงิน แล้วก็บางช่วงพักยกเปิดมา สิบห้าหนึ่งยี่สิบห้าหนึ่งบังเรียบร้อย นะครับพลิกมาได้เยอะกว่าเดิม คู่แรกเป็นนั้นว่าฉลามเงินศิษย์ฉลามขาวพลิกแพ้โชคพิชิตโชติบางแสน คู่ที่สองก็เป็กปตททองทวีกับทางด้านใจสิงห์ลูกเจ้าแม่ไทรทอง ผมมองว่าคู่นี้เบียดนะครับต้นๆในใกล้เคียงกันมาก แล้วแน่ทางทีมงานเนี่ยเข้าไปที่ทางด้านเป็กปตททองทวี เข้าไปแล้วทีมงานเข้าไปเป็กไหลต่อไปถึงห้าหนึ่งหกหนึ่ง ทางด้านเป็กเป็นต่อทีมงานบังออกตัวกินเรียบร้อยนะครับ แล้วคู่นี้ก็มาเบียดยกสี่ ทางด้านใจสิงห์เนี่ยมาเร่งยกสี่มาเบียดเบียดเบียด ราคาเบียดแต่ว่าเป็กยังดูดีกว่า หมดยกนี้นะครับราคาใกล้เคียงกัน พอขึ้นมายกที่ห้าใจสิงห์ออกลูกสวยงาม ได้แผลแตกราคาไหลต่อไปทางด้านใจสิงห์ มวยนี่ไม่ห่างนะครับแต่ว่าราคาเนี่ย ทางด้านเป็กนี่แตกราคาก็เอาใจสิงห์ต่อหมดยกที่ห้าเนี่ยใหม่ๆ ใจสิงห์เป็นต่อห้าหนึ่งไหลไปแปดหนึ่งสิบหนึ่ง บาง มุมบางจุดเนี่ยเอาใจสิงห์เป็นต่อสิบห้าหนึ่งเลย ก่อนที่กรรมการจะรวบรวมคะแนนชูมือทางด้านเป็กปตทเปิดเป็กปตททองทวีชนะคะแนนไป ที่จริง ในทีมงานผมนี่ออกตัวบังทุนออกตัวกินสองข้างเรียบร้อย แต่ว่าถ้าออกใจสิงห์ นะครับก็จะได้เยอะหน่อยเพราะว่าลองไว้เยอะ พอใจสิงห์มาเป็นต่อสิบสิบห้าหนึ่งก็พากันนิ่งแล้วรอรับตังค์ กรรมการก็ชูทางด้านเป็กชนะคะแนนไปนะครับ ก็ เหลือกำไรอาจจะไม่เยอะนะครับแต่ว่าก็บวกอยู่ คู่ที่สองเป็นนั้นว่าเป็กปตททองทวีพลิกชนะคะแนนใจสิงห์ลูกเจ้าแม่ไทรทอง สองต่อหนึ่งเสียงนะครับ คู่นี้สองต่อหนึ่งเสียงหมดยกเนี่ยราคาไหลต่อไปทางด้าน ใจสิงห์ลูกเจ้าแม่ไทรทองสิบห้าหนึ่ง มาดูคู่ที่สามครับสิงห์ดำเกียรติฟูเฟื่องนะครับกับทางด้านเพชรหนึ่ง คู่นี้เคยชกกันมาสิงห์ดำเคยชนะมาวันนี้เหมือนเดิมครับแต่ว่าราคาต้นๆไม่ห่าง สิงห์ดำวางแข้งซ้าย ทางด้านเพชรหนึ่งเดินต่อยท้องต่อยหน้าเตะสลับ แต่ว่าสิงห์ดำฉลาดทั้งออกอาวุธ ทั้งใช้ความเก๋าทั้งใช้อาวุธมวยไทยที่ดีกว่าทำคะแนนเป็นต่อไปถึง สี่สิบห้า สิบหนึ่ง พอยกสี่ทางด้านเพชรหนึ่งนี่เร่งนะครับต่อยท้องต่อยหน้าทางด้านสิงห์ดำมีอาการถอยตั้งรับมากไป จากสามสิบสี่สิบหนึ่งเหลืออยู่ที่สามหนึ่งห้าหนึ่ง หมดยกสี่นี่เป็นทางด้านสิงห์ดำเป็นต่อห้าหนึ่ง พอออกไปยกที่ห้าสิงห์ดำฉาย ม้วนเดียวจบเพชรหนึ่งทำอะไรไม่ได้ พ่ายคะแนนขาดลอยนะครับยกที่ห้า ก็เป็นนั้นว่าสิงห์ดำย้ำแค้นไปเป็นครั้งที่สองทีมงานที่อยู่ในกลุ่มผมก็ผู้นี้ก็อิ่มนะครับ ถอยมารับผู้โดยสารอีกรอบนะครับยกสี่ต่อเพิ่มอีกก็กินสองข้างเรียบร้อย มาดูคู่เอกรายการวันนี้นะครับเพชรบ้านไร่สิงห์มาวินจงอางหวงไข่ เป็นทีเด็ดผมนะครับขึ้นมาราคาไม่ค่อยดี เรทเปิดสองสามวันที่แล้วเนี่ยทางด้านเพชรบ้านไร่เป็นต่อห้าสี่ พอชั่งน้ำหนักเสร็จราคาเหลือไข่ต่อรองและก่อนชก ราคาไหลไปที่สองพยัคฆ์บุมเด็กเซียนเป็นต่ออยู่ที่สามสองห้าสามเลย คู่นี้ผมแนะให้ทีมงานในกลุ่มที่ผมพากและส่งราคาอยู่ว่า ให้รอสักนิดเพราะว่าราคาต้องไหลต่อทางด้านสองพยัคฆ์แน่นอน แล้วก็เป็นเช่นนั้นจริงๆครับ หมดยกแรกขึ้นยกสองไหลต่อไปทางด้านสองพยัคฆ์ห้าสามเจ็ดสี่สองหนึ่งผมแนะทีมงานเริ่มลอง แล้ว ยกสองเนี่ย ทางด้านสองพยัคฆ์ยังออกวุธได้ดี ทั้งโชว์ทั้งฉาย หมดยกเป็นต่ออยู่ที่เจ็ดสองสี่หนึ่งห้าหนึ่ง ผมแนะทีมงานลองซ้ำอีกนะครับลองเจ็ดสองเพิ่มอีก ทีมงานก็ลองอีก พอยกสามมาหมดยกสามเนี่ยพักยกเปิดมาอยู่ที่สี่หนึ่งแปดหนึ่ง ผมแนะทีมงานว่ายังน่ารองอยู่นะครับให้รองไปที่เพชรบ้านไร่จงอางหวงไข่ตัวนี้ทีมงานสิงห์มาวินสายใต้เขาเล่นยังไงก็มีโอกาสได้ลุ้นแน่คล้องเมื่อไหร่จับเมื่อไหร่มีโอกาสไหลลองไหลลองแล้วค่อยตัวบังทุนเอา ทีมงานก็ลองห้าหนึ่งลองสี่หนึ่งเพิ่มอีก ราคาทำท่าจะไหลต่อกลางยกยกสี่ พอเพชรมาเลยเดินเต็มสูบ เดินอัดเข่า ทางด้านสองพยัคฆ์หายใจไม่ทัน ราคาหมดยกนี้เพชรมาลัยโชว์ยกสี่พลิกกลับมาเป็นต่อ ทีมงานผมก็ออกตัวบังทุนเรียบร้อยกินสองข้างแล้วนะครับยกหนึ่งสองสามทีมงานรองเป็นที่เด็ด ยกสี่บังยกห้ารับเต็มสรุปคู่นี้เพชรมาลัยสิงห์มาวินจงอังหวงไข่ที่เด็ดผมวันนี้ ไม่ทำให้ผิดหวังครับ ชนะคะแนนขาดลอยท้ายๆสี่สิบเก้าต่อสี่สิบเจ็ดนะครับ ก็เป็นนั้นว่า วันนี้นะครับ มวยช่องเจ็ดสี สี่คู่บวกทั้งสี่คู่นะครับ ก็แฟนคลับที่ติดตามการวิเคราะห์วิจารณ์ของผมหรืออยู่ในกลุ่มไลน์ กลุ่มภาคและกลุ่มส่งราคาก็อิ่มหนำสำราญไปตามๆกันนะครับขอบคุณสำหรับกำลังใจที่มีผมมาโดยตลอดนะครับพบในคลิปหน้าสวัสดีครับ